ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะกูอยู่
Overall นะครับชายหญิง
ที่ว่าการอำเภอบ่อทองนะคะ ซึ่งกูจะมาร่วมกิจกรรม Charity Fun Run 5 กิโลเมตรนะคะ
อายุต่ำ 15 ปีนะครับ
ก็
ในรุ่นอายุก็คือ 5 อันดับนะครับชาย 5 หญิง 5 ส่วน
เจ้าภาพนะคะของหน่วยงานก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็คืออยู่หลังบริเวณที่ว่าการของอำเภอบ่อทองค่ะก็จะมี
16ถึง 59 นะครับ 10 อันดับนะครับชาย 10หญิง10แล้วก็60 ปีขึ้นไปชาย5 หญิง5นะครับ
ลาน มีสนามวิ่งนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะพาไปทิศทางไหนเดี๋ยวใกล้จะเปิดพิธีเปิดแล้วนะคะ
นี่คือรางวัลที่เราเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะร่วมกิจกรรมกับพวกเขานะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะตรงนี้
แยกกันอย่างชัดเจนนะครับ
อันนี้ใกล้จะ6 โมงแล้วนะ
แล้วก็ในระหว่างจะเป็นยางรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ายางรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะเตรียมพร้อมคอให้ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไม่สวัสดี
มาเข้ามาลูก
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ถือว่า ฟ้าฝนค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับพรมให้ถนนชุ่มฉ่ำให้อากาศเย็นสบายนะครับ เมื่อพอรู้นะครับว่าฝนจะลงอีกหรือไม่นะครับ
น้องวิเอ้าน้องวิ จำไม่ได้ทำไมอ่ะไอ้นี่ไอ้แฟนซีใช่ปะ
เดี๋ยวเขาเห็นหน้า
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเคลียร์พื้นที่เลสด้านหน้านะครับ
โอเคโอเค ต้องวิ่งฮาล์ฟมาราธอน
เพราะว่านักวิ่งขาแรงนะครับวิ่งด้วยความเร็วนะครับ
ยังไม่ได้ ต้องหลบเขา
ดักกรวยนะครับ
ยังไม่ได้นี่เลยค่ะอะไรนะ ยืด <laughs> ยังไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเลย นี่คือบรรยากาศนะคะก่อนที่จะปล่อยตัว
เหลือเวลาอีก 2 นาทีนะครับเราจะปล่อยที่
เดี๋ยวเวลาอีก2 นาทีเราจะปล่อยตัว
6 โมงตรงนะครับ
ฝากถือหน่อย
เอากางเกงนี่เหรอ
คืนนี้ก็ขยับแข้งขยับขา
เก่งไม่ได้
รอไปพลางๆนะครับ
เดี๋ยวนะยืดเส้นยืดสายก่อน
วันนี้ครับเรามีฮะพี่ไดโนอาทิตย์นะครับเพราะเลยวันเสาร์ไปแล้วนะฮะมาร่วมวิ่งในระยะ5 กิโลด้วยนะครับ
นานแล้ว นานแล้วไม่ได้วิ่งเลย เข่าข้ออะไรก็ไม่ค่อยดีนะคะ ไปตามอายุนะ พี่ลุงมาตั้งแต่กี่โมง
ในส่วนของระยะ5 กิโลนะครับเราจะปล่อยตัวเหมือนระยะ 11 กิโลนะก็คือวิ่งตรงออกไป
อั นนี้ตื่น ตี 4:45 แล้วก็เล่นตื่นสายอยู่เนี่ยตื่นสาย
ด้านนอกสนามครับแล้วก็
แล้วทองชาลิตี้ลา
เฮ้
หมด
เมื่อพร้อมแล้ว
พร้อมยังคะ
5 4 3 2 1 go
4 3 2 1 เย้
วิ่งด้วยความระมัดระวังนะฮะระวังตรงพื้นเขียวนะครับค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ
ไปกับเขาเลยใช่ไหมไม่รู้ไปทางไหนบ้าง
ระวังบุตรหลานของท่านด้วยนะครับมาเลย5 กิโลนะครับ
เอ๊ะ บรรยากาศ
ชุดของนี่ครับวิ่งนะครับ
อุ้มจะวิ่งหรือจะเดินเร็ว
เดินเร็วดีกว่า
เหยาะๆ
หยอกหยอก แค่วิ่งแค่เปิดตัวเนี่ย นี่แม่โค้กับกำนันเอล
เรียบร้อยอุ้มโทรมาไม่ได้ยินกว่าพี่จะออกจากบ้านได้กว่าจะนั่นกว่าจะนี่
โทรหาแล้วว่ามาถึงหรือยังเพราะว่าเขาจะปล่อยตัวแล้ว
ใช่
ข้างหลังไม่เห็นมีใครสับดินแตกเลยค่ะ เฮ้ยสับดินแตกแล้ว
อ้าวไปทางหลังบ้านอุ้ม อ๋อแล้วก็อ้อพี่เห็นรถเออตรงเนี้ยลื่น เนี่ยมีผู้สนับสนุนนะคะ หลายท่านมากเลย นี่นะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการตามหลังเสื้อนี่เลยนะคะ นี่ผู้ผลิตผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ว่าการอำเภอบ่อทองที่สนับสนุน ค่าวิ่งให้กับพวกเราพร้อมเสื้อ ขอบคุณหัวหน้ามากเลยนะคะ <laughs> อุ้ยบรรยากาศดีมากดูตอนเช้าดิ
อยากให้ผู้ใต้บังคับบัญชาแข็งแรง
อืม ไม่หรอก เรานานๆทีเราหักโหมไม่ได้อะไม่ค่อยได้ซ้อม
แต่หัวหน้าไปไหนไม่รู้เนี่ย
อืมอุ้ย เอาไปไปวิ่งเราจะแบบว่าวิ่งเหมือนคล้ายๆรอบอำเภอบ่อทอง
ทำท่าเหมือนวิ่งนะแต่ความเร็วเหมือนเดิน
เออทำท่าเหมือนวิ่ง <laughs> ย่อยๆทำท่าเหมือนวิ่งเหมือนวิ่ง
ความเร็วไม่ต่างกันเดิน นี่รถหัวหน้าหรือเปล่า
ไปโอเค เดี๋ยววิ่ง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 ไปสักพักหนึ่งนะคะ fun run 5 กิโล จากเดิมจะวิ่งประมาณ10 กิโลตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้ซ้อมนาน
ตอนที่ต่อแถวนั่นแหละค่ะเขาจะมีคนมาคีนให้
อ๋อ มาเลยแก้วน้ำ โตโยต้า เนี่ยเพื่อนๆก็คือ อะไรนะ สถานที่ท่องเที่ยวที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังของอำเภอบ่อทองก็จะมีน้ำตกเขาชะอางทรงไม่ใช่เขาชะอางทรงเครื่องเขาชะอางโอนเป็นภูเขานะต้องปีนขึ้นไปแล้วก็น้ำตกอ่างผักหนาดนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นที่ราบสูงเป็นภูเขา แล้วตอนนี้เราก็วิ่งเข้ามานะคะยังสวนแววอรุณซึ่งก็เป็น ที่ตั้งแคมป์ เป็นร้านคาเฟ่ชื่อดังของอำเภอบ่อทองเช่นเดียวกันค่ะ วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปกลับตัว ออกมานะคะนี่บรรยากาศ เพื่อนๆ เรากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ เอ๊ะทำไมไม่มีใบบอก
เป็นใครแบบวิ่งเข้าสักหน่อย
เอ เอาเหรียญเอาเหรียญขอบคุณค่ะ เย้เหรียญสวยมาก
รับเหรียญได้เลยนะคะ
จ้า
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป เย้ ได้แล้วนะคะ เหรียญสวยมาก Bothong Charity 5 กิโลเมตร fun run ถ่ายรูปถ่ายรูป